บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์ สวัสดีนะคะ นักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้พบกับคุณครูมูนา และห้องเรียนวิชาคณิตศาสตร์นะคะ เราจะเรียนเรื่องอะไรกันคะ วันนี้ใครทราบบ้างคะ ตัวเลขนะคะ 1 ถึง 5 นั่นเองนะคะ แต่ก่อนอื่นเลย ก่อนที่เราจะเข้าสู่บทเรียนนะคะ เรามาอ่านดุอาก่อนเข้าเรียนกันก่อนนะคะ เด็กๆ ยกมือขึ้นมาค่ะ อ่านดุอาพร้อมกันค่ะ
Bismillahirrahmanirrahim. In the name of Allah, the most gracious, the most merciful. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri. Wahlul uqdatam min lisani yafqahu qawli. Wahlul uqdatam min lisani yafqahu qawli. Oh my Lord, open, open for me my chest. Oh my Lord, open, open for me my chest. And ease my tongue for me, and ease my tongue for me. And loose the knot from my tongue that they understand my speech. And loose the knot from my tongue that they understand my speech. Bismillahirrahmanirrahim.
อามีนโอเคนะคะ
In the
โอเคนะคะ นักเรียนเรามาดูตัวเลขนะคะ ตัวเลขแรกก็คือนะคะ เลข1นั่นเองนะคะ เลข1นะคะ อ่านตามคุณครูนะคะ นี่คือเลข1นะคะ เลข1นับตามคุณครูนะคะ เลข1ค่ะ เลข1นะคะ เท่ากับไม้บรรทัด1อันนะคะ1นะคะ โอเคค่ะ ต่อไปเลข2นะคะ เลข2นับตามคุณครูนะคะ เลข2เท่ากับดินสอ2แท่งนะคะ นับตามคุณครูนะคะ ดินสอ1แท่ง ดินสอ2แท่งนะคะ โอเคค่ะ เลข3นะคะ เลข3เท่ากับส้ม3ผลนะคะ นักเรียนนับตามคุณครูนะคะ1 2 3ส้ม3ผลนะคะ เท่ากับเลข3นะคะ ต่อไปเลข4นะคะ เลข4นะคะ เท่ากับลูกแมว4ตัวนะคะ นักเรียนลองนับลูกแมวในภาพนะคะ1 2 3 4ใช่แล้วค่ะ มีลูกแมวในภาพทั้งหมด 4 ตัวนะคะ เท่ากับเลข 4 นะคะ โอเคค่ะ เลข 5 นะคะ เลข 5 เท่ากับ นักเรียนเห็นอะไรไหมคะ ลูกอม ใช่แล้วค่ะ ลูกอม เรามานับนะคะว่ามีลูกอมกี่อันนะคะ ลูกอม 1 2 3 4 5 ใช่แล้วค่ะ มีลูกอม 5 อันนั่นเองนะคะ เก่งมากๆค่ะ โอเคค่ะ โอเคค่ะ เรามาดูใหม่นะคะนักเรียน เลข 1 นะคะ นับตามคุณครูนะคะ 1 ค่ะ 1 โอเค 2 ค่ะ 2 2 โอเคค่ะ 3 3 3 โอเคค่ะ ต่อไป 4 ค่ะ 4 ค่ะ และ 5 ค่ะ 5 นะคะ โอเคค่ะ วันนี้เด็กๆเก่งกันมากๆเลยนะคะ ขอบคุณที่ตั้งใจฟังนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้ อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์